เป็นอะไรแล้วหาม
วันนี้มารับน้องพรีมทำกิจกรรม
ไม่มองฟัง
เจอคุณครู
นะครับ9 มัน 9
ลูกเสือสามัญ
จากผู้กำกับ ให้ไปตรวจ สุขภาพฟัน สำรองหมู่หนึ่ง ให้ไปตรวจ ผลปรากฏว่า มือลงถอยไปมือลง จากผู้กำกับ แล้ว พร้อมไปบอกให้ไปถอนฟันแล้วค่ะ บอกไปเลยบอกให้ไปถอนฟันแล้วค่ะ เอาโอเคครับ เอามา ตามมา ให้ ไปตรวจ สุขภาพฟัน สุขภาพฟัน ผลปรากฏว่า แก้ววองฟันผุหมดเลย นะ ไปบอกให้ไปถอนฟันเรียบร้อยแล้วค่ะ ถอยไป เยี่ยมมาก เดี๋ยวก็ไปอ้าวขอขอบคุณมากครับแล้วก็
เด็กๆทำกิจกรรม
ไปกลับหลังหันไปครับไปอยู่ที่เดิมรอหัวหน้าไปวิ่งไปทางหลัง เร็ววิ่งไปเลยทางหลังวิ่งไป เอาใหม่ครับกอง กอง จัดแถว นี่อะไรครับดูคอคนหน้าดูคอคนหน้า หมดกอง สารเบียบพัก แล้วก็ต่อไปเนาะ
พักพักพัก
ผู้กำกับจะไม่ตรวจแล้วอันนี้เอาจริงๆนะทีนี้เมื่อกี้ซ้อม เรื่องใหม่นะครับให้ไปตรวจก็บอกเลยครับอ้าว วันนี้ ท่านผู้กำกับจะให้นะครับวันนี้ผู้ กำกับไม่อยู่นะครับไปภารกิจหลายคนนะครับประมาณเกือบ30 คน ไม่สามารถจะมาตรวจพวกเราได้ ทาง ผู้กำกับเองอยากจะให้ทางนายหมู่นะครับแต่ละหมู่ ไปตรวจสุขภาพฟันนะครับของแต่ละหมู่ นายหมู่รับทราบ เอาใหม่ไม่มีเสียงเลยเนี่ยเขาเรียกว่านายหมู่แล้วเนี่ย นายหมู่รับทราบ เชิญครับก้าวมาข้างหน้าเหมือนเดิมเลยนะคุณครูจะไม่ได้บอกนะทำเลยเนี่ยทำเลยรอหมูวิ่งมาข้างหน้า เอาเลยครับแต่ละหมู่ปฏิบัติเลย
ทั้งหมดลง
ไปเลยครับ ทำเลย ครับนี่ครับ หมู่อะไรก็บอกว่าพร้อมรับการตรวจแล้วครับ
สามรอง สามรองนี่หมู่สองพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วค่ะ ลดมือลง
ไปเลยครับเข้าไปตรวจแจ้งเลย ปาก
<laughs>
ตรวจดีๆนะครับมีกี่คนบอกกี่คนเลยนะมีกี่คนนะทีนี้บอกกี่คนเลยนะ การปกกี่คน
นู่นพี่คิวพี่คิว พี่คิว
มาบอกยัง ทำลองให้นาทีบอกยัง ทีนี้ ไป
<laughs>
มานี่หันหน้ามาพูดไอ้นายโมมานายโมมาเอาอะไรงานเร็ว หันหน้ามาอะไรงานเอา ครับ
ตามที่ได้รับมอบหมาย จากผู้กำกับ ให้ไปตรวจฟันผลปรากฏว่าเรียบร้อยดีครับ
อันนี้พี่ตุ๊กเท่งพี่ตุ๊กเท่ง
ครับ
อันนี้
เพื่อนผู้กำกับ เพื่อนเธอเหรอผู้กำกับ ผู้กำกับเลยเพื่อนผู้กำกับ เว้ย มาเพื่อนผู้กำกับอีกเพื่อนที่ไหนทำไม
พี่หนูดีหัวเราะพี่หนูดีหัวเราะ
มีเพื่อนนะมีเพื่อนนะผู้กำกับไม่ผู้กำกับไม่มี
<laughs>
มีแต่ผู้กำกับ เอ้า
ยืนตรง
มาเป็นเพื่อนกับผู้กำกับอีก มองมาทางนี้มาผู้กำกับที่เธออยู่ห่างๆ เอามา
ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้กำกับ
เอานิ่งนิ่งนิ่ง ฟังฟัง
ให้ไปตรวจฟันผลปรากฏว่าเรียบร้อยดีค่ะ
อันนี้พี่มิวพี่มิว
มันจะเรียบร้อยหมดป่ะนี้
ตามที่ได้รับมอบหมาย จาก ผู้กำกับ กับหมู่ผลปรากฏว่าเรียบร้อยดีครับ
ครับมา
ตามที่รับมอบหมายจากผู้กำกับ
ให้ไปตรวจสุขภาพฟัน
ให้ไปตรวจสุขภาพ
ผลปรากฏว่า
ปรากฏว่ามีคน
คนหนึ่งเป็นอะไร
ฟันผุ
ฟันผุได้บอกไปผ่าตัดหรือยัง ไปผ่าตัดแล้วครับตัว ครับไปโต๊ะยังไงนี่ โอ้ ไอคนที่ตดก็เกรงใจเพื่อนหน่อย เยี่ยมมากเลย ให้ไปบอกแล้วอ่ะ
อันนี้พี่พิมพ์
ใครเล่นเมื่อกี้เนี่ยเล่นทำไม เตรียมตัว
ทำกิจกรรมก่อนเลิกเรียน
วันนี้
มาเป็นตาตีแท้จะไป
วันนี้วันพฤหัสบดีพรุ่งนี้คือวันอะไรคะ วันศุกร์เสร็จด้วย วันศุกร์ ชุดนักเรียนเหมือนเดิมนะคะวันศุกร์ วันนี้ไม่เอาข้าวมา ทำไมไม่มาคะเราเห็นเราทานกับเพื่อนทุกวันใช่ไหมคะ ก็เอามาสัปดาห์ละหนึ่งถุงนิดเดียวก็ได้นะคะ
เอาแค่เดียวได้ไหมคะ
ที่เกิดอะไร
อาจารย์ที่จะบอกว่าเอาแค่เดียวค่ะ
เราคุยกันเลยอนุบาลสาม อนุบาลสามบวกเลขและลบเลขนะคะมีสองเหตุผลทั้งบวกและลบ มีลบและบวกให้ถามผู้ปกครองนะคะ
ผมไม่ถามครับ
ไม่ได้กับของเก่งหนาว
อืมผมไม่ถามครับ
อันนี้เก่งเนี่ยลองคุ้มอ่ะ
แม่นผู้ใดล่ะ
โอ้บอกกัน เองเหรอคุ้ม
ลองคุ้มเขาเก่งบวกเลข
คุณครูครับวันนี้อันเดิมเหรอเอ้ย
สาวทีม
3
สาวป่า
ลงมาหัว
อันนั้นเพิ่นอยู่สั่นไหนคือบ่ใส่ผ้ากันเปลี่ยนคือหมู่
โอ้
แกบ่มี
อันไหน
แกหัวตะมา
ไปร้านที่คนน่ะก็ซื้อได้เพีย อนุบาลสองไป
บ่เพราะว่าสีสมอยู่บ้านหลายอยู่สิได้ให้มันสิเด้
อ่านนะลูกนะ ว่ามีสีสม
อัน
ร้านมีโค
ได้ใส่สีสมมันบ่
แมน
อนุ
อันใหญ่ๆหลายผืนอยู่สิได้ให้แต่เด้
บาลสามแม่นบ่สีส้ม
สิเอาของอัน
อนุบาลสีส้ม
เพราะว่ารุ่นของเขาเปรี้ยวเขาหมอนหลายอยู่สิเด้
ถุงเท้าหนูลูก ไป
สปายเสร็จก่อนใครเขาพี่พิมพ์เสร็จหรือยัง
ไปใส่รองเท้าค่ะไป สไปการมาอยู่ในกระเป๋า
<laughs> สปายการบ้านหนูอยู่ในกระเป๋า พี่พิมพ์เสร็จหรือยัง รูดซิปรูดซิปขึ้น
ทราบเนาะอนุบาลสามอนุบาลสามต้องอ่านหนังสือก่อนเลิกผมรอไปน้ำกัน
ไผไม่ต้องได้อ่านบ่
อนุบาลสามเนี่ย
อืม
พวกนี้เขาก็ได้นอนเนี่ยอนุบาลสามออกมาเถอะแม่ เดี๋ยวแล้วแม่พวกเธอน่ะมันนาย
โอ้น่ะมูสีสมน่ะติ
แมน
ไปลูกออกไปก็น้องน้อง
มา
ออกมาเร็วใครที่เสร็จแล้วพี่โช
พวกพี่เขาจะอ่านหนังสือคือมา
ค
ว่านี่อ่านแล้วพูดถึงว่าจะเลิกทราบเพราะว่าเนี่ยเพื่ออนุบาลสามต้องอ่านหนังสือ
เลย นี่ น้องปานน่ะไม่รู้จักเตรียมกระเป๋าเลยน้องปานเดี๋ยวก็ทำโทษ
มาเดินออกมาเร็ว
มาลูกมา
พี่พิมพ์คิวบวยเลยหวัดดีคุณครูก่อน
คุณครูคะหนูเก่งมากค่ะคุณมาดีค่ะ
<laughs>
มาเลย
ไป
พวกอนุบาลสามมาคืออนุบาลสองนอนนะ
<laughs> นู่นรองเท้าหนูไปเอามา นี่รองเท้าลูกรองเท้าไปเอารองเท้าหนูมาใส่ ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้า ยืนขึ้นยืนขึ้น
สไปตีแปร
ใส่รองเท้าเอง
สไปน้อย
ไป พี่พิมพ์กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ นะ มาวิ่ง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  บ้านแล้วน้องพิมก็จะทำการบ้านแล้วนะคะ น้องพิมก็จะทำการบ้านแล้วค่ะ
ฮ่า โอ้ยแขนไม่ไหวแล้ว
อ่ะเขียนลูกเขียนเขียน
แขนหนักเกินไป
ไม่ใช่หนักเกินไปเอาขีดวงกลมลูกขีดขีด
เอามาไกลเอามาไกล
จ้ะจ้ะไปขีดไป ขีดวงกลมไป
เอาขึ้นมาเนี่ย
วงกลม จ้ะ
โอ้ไม่รู้ยังไง
จากใหญ่ไปหาเล็กขีดวงกลมไปทำไปพี่พิมพ์เก่งอยู่แล้วให้มันตรงกรอบลูกให้มันตรงกรอบ
หนูมองไม่เห็นไง
เมือง มือหนูก็อย่าบังสิอันนี้ขีดไปอย่างนี้ลูกจึ๊ก
ไปไหม
จึ๊กเอาขีด ขีดขึ้นไปลูกขีดขึ้นไป ขีด ขีดดีๆลูกขีดดีๆ
ขีดตามนั้นปะ
ขีด ขีดเวลาหนูขีดหนูก็ต้องขีดอย่างนี้ลูกขีดอย่างนี้
หรอ
ขีดไป แล้วก็ลงมา
โอ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จยัง เอายกให้เอายกให้ยกให้ค่ะเขาดูซิ หนูทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ อันนี้พี่พิมพ์ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือการบ้านน้องพีมมาคือว่าการบ้านน้องพีมนะคะนี่ คือการบ้านน้องพีมโอ้ยย้อนแสง
สวยปะ สวยปะ
น้องพีมเก่งไหมถามสิ นี่ของน้องพีม น้องพีมเก่งบ่จ้าว่าสันเลย
ไม่ใช่ แขนชื่อของลานแหละ
เอา พี่พีมถือไว้
อะไร อย่าเชื่อนะ ผิดเพราะอะไรเป็นท่องมา
อ้าวเจ็บ
ผิด ไม่ทำผิด
เจ็บ ไม่ผิดหรอกลูก
ค่ะ
เก็บกระเป๋า เก็บกระเป๋าของนางค่ะ
ว้า วพอแล้วโทรศัพท์
อ่ะ บ่เอาดอกไม้นี่บ๊ายบายเลยเดี๋ยวพาไปขี่รถ
ไม่นะ